ได้ของรางวัลนะคะ ก็คือได้กอด
อ๋อกอด
ขอบคุณครับ
คุณเกรทด้วย
คุณเกรซด้วยอ่ะเชิญค่ะท่านที่สองเลยนะคะ
อ่ะ ผมมีให้เลือก อยากให้ผมโกงหรือไม่อยากให้ผมโกง อ่าอ่าดูดิถ้าเกิดว่าเราไม่โกงบางทีเราวัดใจกันจริงถ้าเกิดว่ามันมันใจตรงกันจริงมันน่ารักนะ
อ้าว
ไอ้
อยากให้ผมโกงหรือไม่อยากให้ผมโกง
มีความตะมุตะมิ
ไม่โกงนะโอเค
ไม่โกง เหมือนเป็นการตะล่อมสาวหรือเปล่าคะ
เหรอครับผมไม่เห็นรู้สึก
สังเกตดูค่ะเขินมากไม่กล้าสบตานะคะ
เหมือนต้องการ อ๋อเหมือนต้องการตะล่อมสาวอ่ะ
เอานะเอานะ
สองแผ่นป้ายอันนี้
จริงจังนะจริงจังนะ
อันนี้ไม่โกงนะ
ไม่โกงไม่โกง
<laughs> พร้อมนะคะ
ตาแรกโกงไปแล้ว
<laughs> นับหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สามกรุงศรี
แม่ใจตรงกันนะคะ
ได้ครับผมดีใจด้วยที่ไม่โกงนะฮะ
<laughs> ยิ่งกว่าอยากได้ของรางวัลนะคะ คือได้กระทบไหล่คุณเกรทแบบใกล้ชิดบนเวทีนั่นเอง
โอ้โห
ถ้าทีมงานไปติดด้วยทีมงานนี่โดนว่าเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
รับรางวัลจากคุณเกรซเลยค่ะ
ขอบคุณครับอ่า
เอาแหละท่านต่อไปนะคะ
มาค่ะลุ้นกันเลยดีกว่าว่าท่านนี้จะใจตรงกับคุณเกรซหรือเปล่า
ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ อยากให้ผมโกงหรือไม่อยากให้ผมโกงครับ เอาสีดำ ไม่ได้บอกนะว่าอยากให้โกงหรือเปล่าแต่บอกเลยว่าให้หยิบสีอะไร
เป็นเป็นผู้หญิงชัดเจนค่ะ
คิดว่าผมจะหยิบสีอะไรครับ อ่าเรามาลองวัดกันดูว่าผมจะขี้โกหกหรือเปล่านะฮะ
อ่ะหันหลังชนกันค่ะ มาเลยค่ะ พร้อมนะคะ
นี่มันเป็นการกดดันตัวเองมากเลยนะที่บอกเลย
ขอสั้นๆง่ายๆนะคะ
อ่ามา
พร้อมแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับขอโทษขอโทษพี่เอาหันหลังไว้แล้วสลับเดี๋ยวผมหลับตาหยิบ
เออ
อ๋
มี
อ่
อ
การแอบเสี่ยงโชคนิดหนึ่ง
า
พร้อมนะคะคุณเกศค่ะ
พร้อมครับ
พร้อมนะ นับ หนึ่งสองสามกรุงศรี
เอามือเอามือนี้เอามือมือนี้มือซ้าย
เอาเอาเอาฝั่งซ้าย โอเค ฝั่งซ้าย
อ่า
นี่
โอ้นี่ผมอุตส่าห์ขี้โกงให้แล้วนะเนี่ย
ทีมงานก็ยัดใส่มือเลยค่ะเมื่อกี้นะคะ แอบเห็น